รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ห้า ของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะวันนี้เป็นวันพระ <coughs> ขึ้นสิบห้าค่ำของเดือนสาม ก็ขอเชิญชวนญาติโยมไป ทำอายุ นะเขาเรียกว่าไปให้อายุ สำหรับตัวเองและก็ สำหรับผู้อื่น นะ การให้ทานนอกจากจะให้แก่ผู้อื่นก็คือให้กับตัวเองด้วย <coughs> ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่วัดป่า ก็คือกิจกรรมเช่น ปฏิบัติธรรมรุกขมูลและก็ ปริวาสกรรมแล้วก็จะมีงาน อายุเจริญอายุวัฒนะนะอาตมาเกิดเดือนกุมภานะ <coughs> ก็จะมีการเจริญพุทธวจนะ แล้วก็จะมีสมโภชพระใหญ่ พระเมตตามงคลอนันตชิน <coughs> นะก็จะ มีกิจกรรมร่วมเข้าไปด้วย ช่วงเดือนสองเดือนนี้ถนนสายวัฒนธรรมก็คงจะงดไปก่อนเพราะว่าเป็นช่วงของ บุญผเวทด้วยนะ มีกิจกรรมหนาแน่นนะก็เลย ไม่ได้มีกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมไปน่าจะไปเริ่มเอาเดือนเมษา <coughs> อันนี้ วันเกิดของอาตมาก็เป็นวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกอาตมาก็จะจัดกิจกรรม และถวายอาหารเพล นะแล้วก็ <coughs> เชิญชวนญาติโยม ตั้งกองพระป่าร่วมทำบุญเป็นทุนการศึกษาให้เด็ก อาตมา จะตั้งทุนการศึกษาให้เด็กประมาณสามสิบทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาทบ้างและทุนละห้าร้อยบาทบ้าง ก็จะขอรวบรวมขอญาติโยมช่วยบริจาคสมทบอาตมาก็เตรียมไว้ส่วนหนึ่งละ แต่มันก็ยังไม่มาก <coughs> นะก็ อยากจะเชิญชวนญาติโยม ช่วยส่งเสริม ถือเอาเหตุวันเกิดของอาตมาคือวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ อาตมาเกิดวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสองนะ อ่าปัจจุบันก็อายุหกสิบสี่ปีนะ <coughs> ได้ทำหน้าที่ นะพร่ำสอนเผยแผ่ คำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพุทธเจ้าด้วยการเป็นครูอาจารย์ แต่สมัยเป็นหนุ่มก็ไปฝึกอบรมตามโรงเรียน โรงเรียนสอนสอนศีลธรรมต่างๆนะ ก็เริ่มทำมาตั้งแต่พรรษาหกพรรษาเจ็ดอาตมาก็เริ่มเผยแผ่ ในรูปแบบของพระหนุ่มก็คือ <coughs> ไปตามโรงเรียน นะต่างๆอันนี้ก็ได้ดำเนินการมา เนื่องด้วยอาตมาได้จัดกิจกรรม ทำบุญช่วงวันเกิดอาตมามาได้ปีที่แล้วกับปีนี้นะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเชิญชวนญาติโยมร่วมทำบุญกัน ใครอยากจะแสดง <coughs> มุทิตาสักการะ อาตมาเดี๋ยวจะขึ้นบัญชีของส่วนตัวของอาตมาขึ้นมา เพราะอาตมาจะใช้บัญชีนี้ เป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟและก็ <coughs> ในเรื่องสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งเราต้องใช้บัญชีอาตมาไม่ไม่ได้ใช้จับเงินก็ใช้บัญชีอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้ก็ เดี๋ยวก่อนไกลก่อนจะขึ้นบัญชีให้ญาติโยมร่วมบริจาค เป็นทุนการศึกษาให้เด็กอาตมาต้องการปัจจัยประมาณสักสามหมื่นนะ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่บ้างเพราะว่าให้ทุนการศึกษาเด็กประมาณสามสิบทุนทุนละห้าร้อยบ้างแล้วก็ทุนละ สองพัน บ้างและ หนึ่งพัน บ้างอย่างเงี้ย <coughs> ทุนละสาม สองพัน ก็จะเป็นปวชปวสถ้า หนึ่งพัน ก็ระดับมัธยม ห้าร้อย ก็ระดับประถมนะไอ้นี้อามามีความตั้งใจไว้นะ <coughs> อันนี้ใกล้วันงานเข้ามาแล้ววันนี้วันที่ห้าแล้วนะฮะ ก็ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีหลายคนเกิดเดือนนี้ และอาตมาก็เกิดเดือนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ชีวิตของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นชีวิตสาธารณะนะเป็นชีวิตที่ ทำเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมนะ แล้วก็ประโยชน์ส่วนตัวก็ได้ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในหมวดธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า รักษาตัวเอง ก็เท่ากับรักษาผู้อื่นเราจะทำยังไงที่ เรารักษาตัวเองตามแบบพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ส่งผลถึงความสุขแก่ผู้อื่นนะ <coughs> ในเรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงยกนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ทรง โยงเข้าหาธรรมะของพระพุทธเจ้า นิทานนั้นก็คือมีบุรุษคนหนึ่งชื่อว่า จันทาวังสิกะ จันทาวังสิกะนี่เป็นคนจันทาน ประเทศอินเดียเนี่ยเขาตั้ง วรรณะไว้ห้าวรรณะ คือวรรณะพราหมณ์วรรณะ กษัตริย์วรรณะแพทย์และวรรณะสูตรวรรณะสูตรนี่ต่ำต่ำกว่าเขาที่สุดเลยต้องขอทานก็กินอย่างเดียวเนี่ย คราวนี้จันทาวังสิกะเนี่ย มีกิจกรรมพิเศษก็คือมีไม้อันหนึ่งชื่อว่าไม้จันทาวังสิกะไม้จันทาวังสิกะเนี่ยไว้สำหรับแสดงกิจกรรม ชายคนนี้เขาเก่งและก็มีลูกมือชื่อว่าเมทกะถาลิกะ เมทกะถาลิกะเป็นลูกมือส่วนเขานี่เป็น เป็นอาจารย์นั่นแหละนะเวลาแสดงกิจกรรมก็ จะเอาไม้มาตั้งบนบ่าบนหัว แล้วก็ให้เมทกะนี่ถือถาดน้ำมัน นะแล้วก็ไปยืนบนปลายไม้แล้วก็แสดงให้เขาดู คนทั้งหลายเกิดความชอบใจก็บริจาคเงินนะ มันเกิดขึ้นตรงตรงที่เมทกะจันทาวังสิกะ ได้บอกเมทกะว่า ให้ ให้รักษาตน คือวัง จันทาวังสิกะเนี่ยบอก บอกสหายเอ๋ยนะท่านจงขึ้นไปเลยบนไม้นี้นะ เพราะว่า เราจะแสดงกิจกรรม ซึ่งท่านจะท่านถือถาดน้ำมันยืนอยู่บนปลายไม้ของเรานี่แหละนะ แล้วก็ นะเมื่อเราแสดง ท่านอยู่บนปลายไม้ของเรานี้ นะเราก็ จะรักษาท่านนะ เพราะว่าเมื่อท่านอยู่ปลายไม้แล้วเราจะรักษาท่าน นะและท่านก็ และเราก็จะได้ลาภสักการะ นะได้ลาภสักการะ จากการที่เขามาเยี่ยมชมนะ เมตกะก็รับปากเลยครับอาจารย์แล้วก็ขึ้นไปสู่ปลายไม้ ปลายไม้วังสะนะ เอาตัวอยู่เบื้องบนเลยอยู่เบื้องบนของอาจารย์นะ นี้มีอยู่ตอนหนึ่งที่ เมตกะเนี่ยก็ ทำตามที่อาจารย์สั่งแล้วซึ่งเป็นผู้ช่วยอาจารย์เนี่ย ก็ อาจารย์ก็บอกว่าสหายเมธถาลิกะเอ๋ย ท่านจงรักษาซึ่งเรา นะ ท่านจงรักษาซึ่งเราเราจักรักษาซึ่งท่าน เราคุ้มครองรักษาซึ่งกันและกันอย่างนี้จักแสดงศิลปะด้วยจักได้ลาภด้วย จักลงจากไม้วังจากไม้จันทานวังสะได้โดยสวัสดิภาพด้วยนะเขาบอกอาจารย์อย่างนี้ แต่อาจารย์ลูกศิษย์ย้อนขึ้นว่าไม่ใช่หรอกอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์จะรักษาผมหรอก คือผมก็รักษาตัวผมอาจารย์ก็รักษาตัวอาจารย์นี่แหละ ต่างคนต่างรักษาตัวอย่างนี้แหละเราก็จะพบความสวัสดิภาพเลยนะ พระเจ้าก็ส่งยกเรื่องนี้มาว่า เราจะทำยังไงถึงจะรักษาตน ทำไงจะรักตนเงี้ย พระองค์ก็เลยทรงตรัสเรื่องนี้มาเล่า ก็บอกว่าผู้ใดก็ตามเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างอ่ะ พิจารณาเห็นกายในกายพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา พิจารณาเห็นจิตในจิตพิจารณาเห็นธรรมในธรรม ธรรมสี่ประการนี้นะพระองค์ทรงตรัสว่า ชื่อว่ารักษาตน เมื่อรักษาตนดีแล้วชื่อก็เท่ากับรักษาผู้อื่นเห็นไหม พระองค์ทรงยกเรื่องนี้มาอาตมาก็เออ เป็นประโยชน์ตามความจริงนะ เพราะว่าเราจะไปบอกว่าเรารักษาคนอื่น มันก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมด หรือคนอื่นจะมารักษาเรามันก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมด แต่ถ้าทุกคนกลับมานึกมาสำนึกมีสติมีสัมปชัญญะเนี่ย ต่างคนต่างรักษาตัวเองเนี่ยมันมันเท่ากับรักษาคนอื่นเลยอย่างเงี้ย ฉะนั้นการรักษาตนเองด้วยเจริญสติปัฏฐานสี่ เมื่อโยมเจริญสติปัฏฐานสี่มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันเป็นการรักษาตัวเองด้วยแล้วก็รักษาคนอื่นด้วยเห็นไหมฮะวิธี วิธีของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พึงเจริญสติปัฏฐานสี่ นะทำมากๆทำบ่อยๆถ้าเราทำอย่างนี้ชื่อว่าเรารักตัวเองรักษาตัวเอง แล้วเมื่อเรารักษาตัวเองก็เท่ากับรักษาคนอื่น เพราะเมื่อเรารักษากายเราวาจาเราใจเราไม่ไปให้คิดไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายคนอื่นก็เท่ากับรักษาคนอื่นนะโดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปอะไรมากนะ <coughs> ก็เราคุ้มครองกายวาจาใจเราไม่ให้ไปคิดโลภคิดพยาบาทคิดเบียดเบียนไม่ไปพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบให้เขาเดือดร้อนนะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามซึ่งมีการเจริญสติปัฏฐานสี่มันจะรักษาศีลไปในตัวเลย อันนี้คือรักษาตัวเราแบบพระพุทธเจ้านะ <coughs> เอ๊ะถ้าแบบของชาวบ้านทำไงล่ะ โอ้ยสร้างบ้านใหญ่ๆคฤหัสถ์ดีๆนะ หมาแมวเข้ามาในบ้านตวาดเลยปืนไล่ยิงอย่างเงี้ยเหรอรักษาตัวเองห้ามใครเข้ามาเลย อาตมาก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ <coughs> นั้นรักษาแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นรักษาแบบ อัตโนมัติ เมื่อใดก็ตามเราสำรวมกายวาจาเนี่ยถึงใจเนี่ยมันเป็นการรักษาคนอื่น อาตมาเห็นประโยชน์นี้ก็จึงมารักษาตัวเองแบบพระพุทธเจ้านะ เพราะการกระทำของเรานี้ เราพิจารณาเลยใจเราก็ไม่คิด โลภคิดพยาบาทคิดเบียดเบียนใครอย่างเงี้ยอันนี้เรารักษาตัวเราด้วยและรักษาคนอื่น คราวนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่ง ตัวเราเนี่ยถ้าเราไม่รักษาจิต ด้วยการเจริญอานาปานสติเนี่ย จิตนี่ชอบคิดแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่น เห็นไหมฮะ เนี่ยไม่รักษาตัวแล้วนะ เมื่อคิดไม่ดีก็ส่งผลมาทางกายทางวาจาไปว่าคนอื่นแล้วส่งผลไปถึงกายเห็นไหม อันนี้ไม่รักษาตัวเราละเพราะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ย การที่เราไปเบียดเบียนคนอื่นก็ชื่อว่าไม่รักษาตัวเองด้วย ไปด่าเขาไปทะเลาะไปวิวาทเขาเนี่ยมันก็ไม่รักษาตัวเรานะ เขาโมโหก็จะปืนยิงเอาเอามีดแทงเอาอย่างเงี้ย <coughs> แต่การรักษาตัวเราแบบพุทธศาสนาเนี่ยด้วยการ เจริญอานาปานสติเห็นไหมฮะ ญาติโยมจะไปทางไหนก็มีสติจะก้าวไปข้างหน้าก็มีสติจะถอยกลับก็มีสติ จะคูจะนั่งจะยืนจะ นั่งจะกิน จะนอนอะไรเอาสติกำกับอยู่เรื่อยๆอย่างเนี้ย โยมก็ชื่อว่ารักษาตัวเองอย่างแน่นอนแต่ โยมสังเกตดูที่เราได้รับการบาดเจ็บได้รับอะไรเพราะเราขาดสติ บางทีทำอะไร ไปบางคนก็ทำงานไปด้วยใส่หูฟังฟังเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยโอกาสขาดสติมีเยอะ <coughs> เขาทำสถิติมาว่าคนขับรถแล้ว ฟัง ฟังเพลงหรือดูโทรศัพท์ฟังโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยโอกาสประสบอุบัติเหตุมีสูงแล้วก็มีเยอะด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยไม่รักษาตัวเองขับรถเนี่ยเหมือนกันนะถ้าเราไม่รักษาเส้นทางไม่รักษาพวงมาลัยไม่รักษาอะไรของตัวเองเนี่ย มันก็ ก็เท่ากับไม่รักษาคนอื่นใช่ไหม ถ้าพลาดหน่อยก็จะไปชนคนอื่นแล้วคนอื่นก็ต้องบาดเจ็บถ้าตัวเองก็ต้องบาดเจ็บหรือตายเหมือนกันอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นธรรมที่เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย จนถึงพระไตรปิฎกบางอันเนี่ย พ <coughs> ระองค์ทรงตรัสว่า เราไม่เบียดเบียนตนเองและเราก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เอ๊ะเราไม่เบียดเบียนตนเองทำอะไรอ่ะ อ่าอย่างเช่น การกินอาหารการอยู่การนอนหรือการมีคู่ครองเนี่ยมันเบียดเบียนนะ พระเจ้าว่าการการอยู่ครองเรือนมันเบียดเบียนเบียดเบียนกายก็เบียดเบียดเบียนวาจาก็เบียดเบียดเบียนใจก็เบียด พยมสังเกตถ้าเราอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ไปสักย่านหนึ่ง บางทีก็ไม่ถูกกายไม่ถูกใจก็ไม่อะไรกันทะเลาะกันนะอามาก็เห็นมีเยอะ <coughs> มันมีการเบียดเบียน แต่พอเราอยู่คนเดียวเนี่ย เราสำรวมกายรักษาตัวเรามันก็ไม่เบียดเบียนใคร แล้วเราก็ไม่เบียดเบียนตัวเราอันเนี้ยเป็นการรักษาแบบด้วยมีธรรมอย่างเงี้ย ท่านโยมทั้งหลายรู้วิธีรักษาตนแล้วนะ เมื่อไรก็ตามจิตจะไปคิดไม่ดีโอ้ยเนี่ยเราเบียดเบียนคนอื่นทางจิตแล้วอย่างเงี้ย <coughs> เพราะฉะนั้นอ่า มันเป็นประโยชน์มากเมื่อเราทำได้บ่อยๆเนี่ยมันเป็นการรักษาตัวเรา ท่านถ้าทุกคนเนี่ยมาคุ้มครองมารักษาตัวเรา ที่เรียกว่ามีรูป นามที่เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ย ไม่ให้ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นก้อนกรรมไปทำไม่ดีเนี่ยเป็นขันธ์ห้าเป็นก้อนกรรมแต่ไปทำสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประโยชน์นะ เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์กับอาจารย์นี่พระพุทธเจ้าก็เอามาสอนมาแสดงธรรมกล่าวไปเยอะแยะหมดเลย นะท่านคำพูดสองคนนี้ก็พระเจ้าก็ถามว่าระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ใครกล่าวถูกธรรมถูกความจริง หมู่ภิกษุก็ว่าลูกศิษย์นั่นแหละกล่าวถูกธรรมถูกความจริงพระเจ้าข้านะ อาจารย์นั่นกล่าวยังไม่ถูกไม่ถูกทั้งหมดนะ เพราะอาจารย์จะไปคุ้มครองคนอื่นได้ยังไงเพราะต่างคนต่างมีสติต่างคุ้มครองตัวเองเนี่ยมันก็เท่ากับคุ้มครองคนอื่นอย่างเงี้ย นั่นอย่างเราทั้งหลายจงให้ความสำคัญในเรื่องอย่างนี้นะฮะ ฉะนั้นเมื่อเราคุ้มครองตัวเราได้ดีแล้วไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นอกจากเราจะชื่อว่าเป็นผู้มีศีลแล้วเราก็เป็นผู้มีธรรม เมื่อเราเป็นผู้มีศีลมีธรรมก็แสดงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านำไปแล้ว เมื่อธรรมะของพระพุทธเจ้านำไปเป็นส่วนที่เป็นกุศลเป็นบุญเป็นทานเป็นภาวนาเนี่ย มันนำไปซึ่งสู่ที่ดีเป็นความสุข ถ้าภาษาพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเมื่อไรก็ตามบุคคลผู้มี การสมันให้ทานการสมาทานศีลการเจริญสมถภาวนา ผู้นั้นก็เหมือนถูกเก็บตัวไว้บนสวรรค์อย่างเงี้ยจะชั้นไหนๆก็แล้วแต่ว่า เราสามารถวางจิตหรือ หรือ ทำความปิติกับสิ่งนั้นๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็รักษาตัวเหมือนกัน แต่จะรักษาตัวด้วยวิธีเอาตัวไปไว้ตรงนู้นตรงนี้แล้วไม่ให้ตัวเจ็บป่วยไข้เป็นไปไม่ได้ เพราะกายนี้เป็นธรรมชาติต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมชาติ นั้นพุทธเจ้าทรงตรัสว่าใครจะมารักษาตัวด้วย ด้วยการพิธีของทางโลกเนี่ยมันมันรักษาไม่ได้มันก็เป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้อย่างเงี้ย แต่ถ้ารักษาตารักษาตัวแบบพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานอันนี้เป็นการรักษาตัวที่ดีอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้จักว่าตัวเรามีคุณค่าก็พยายามให้สิ่งดีๆกับตัวเรา อะไรล่ะ ให้สิ่งดีๆไม่ใช่กินข้าวกินน้ำโอ้ยเรากินอาหารเยอะๆกินอันนี้ไม่ใช่นะ พระเจ้าพยายามทานให้น้อย อาหารที่มีประโยชน์บริหารกายนี้ให้ครบทั้งสี่อิริยาบถคือยืนเดินนั่งนอนเนี่ยให้พอเหมาะพอสม พักผ่อนนั่งสมาธิให้ครบ เนี่ยรักษาตัวอย่างน้อยเนี่ยเรานั่งสมาธิมันเป็นการสำรวมใจสำรวมวาจากับกายแล้วนะแต่ใจนี่มันอาจจะไม่ได้เพราะเวลานั่งนี่ไปแล้วไปโน่นไปนี่เลยไม่เชื่อโยมก็ลองดูเลยนั่งสมาธิป้าไปเลยแหละ พุทธเจ้าเออใครนั่งก็เห็นธรรมชาตินี้นะ อันนี้ความจริงแล้วทำไงโอ้จิตเรานี่คิดทั้งวันเลย ไม่หยุดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้โอ้เราไม่สำรวมเลยจิตมันก็เลยเหนื่อยไม่พักผ่อนบ้าง แต่เมื่อเราให้มาอยู่กับลมกับกายเนี่ยจิตจะได้พักผ่อน ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากมายให้มันอยู่กับลมอยู่กับกายอย่างเงี้ยมันเป็นการรักษาตัวเราอย่างเงี้ย รักษาจิตเรา อันนี้วิธีรักษาตัวแบบพระพุทธเจ้าและรักษาผู้อื่นแบบพระพุทธเจ้าเห็นไหมฮะ ทำไมเราต้องมาสมาทานศีล การตั้งใจสมาทานศีลก็คือการรักษาตัวเองนั่นเอง เมื่อเราคุ้มครองตัวเองรักษาตัวเองด้วยสติปัฏฐานสี่ด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาแล้ว ตัวเราก็ มีประโยชน์อ่ะ โดยสังเกตดูครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติตนคุ้มครองตนได้ดีแล้วคนอื่นเนี่ยโอ้ ได้รับความสุขจากผู้ที่คุ้มครองตัวเองเนี่ยอยู่ด้วยกันสิบปียี่สิบปีไม่เคยเถียงไม่เคยทะเลาะไม่เคยเห็นความโกรธความ เกลียดแค้นขึ้นมาเลยโอ้เป็นสิ่งที่ดีอย่างเงี้ย เนี่ยเขาคุ้มครองตัวเขาดีอย่างเงี้ยมีแต่เมตตามีความปรารถนาดีอย่างเงี้ย นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญฝึกฝนเอา นะวันนี้ก็มีผู้ เข้ามารับชมทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกันนะมี มี จากคลองลานนะคุณผันโนแก้วและคุณสำรองพันธเสน อันนี้ที่ปรากฏมัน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 โชว์ขึ้นนะและโชว์ตัวเลขนี่มีเยอะอยู่นะ ก็ต้องขอโมทนากับโยมทั้งหลายที่ได้รับฟังได้รับชม รายการนี้ก็ออกไปในหลายทิศทางด้วยกันทั้ง Facebook และก็ YouTube นะฮะ ก็ญาติโยมทั้งหลายอยากจะฟังรายละเอียดประเด็นอื่นๆมันเกิดขึ้น เพราะสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นจากการบรรยายมันก็ไม่เหมือนกัน นะ อันก็เดือนกุมภาพันธ์นี้มีกิจกรรมดีๆที่จะรักษาตนรักษาตัว นะด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่หรือการทำบุญหรือการให้ทานในสิ่งเหล่านี้เป็นการรักษาตัวเราทั้งหมดนั่นแหละ ตั้งมั่นอยู่ในศีลทั้งห้าข้อตั้งมั่นอยู่ในศีลทั้งแปดข้อ ก็ชื่อว่ารักษาตัวเองนั่นเองเมื่อเรารักษาตนเองได้ดีก็เท่ากับรักษาผู้อื่น มีพระไตรปิฎกยืนยันเลยนะนี่จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่สอง ถ้าโยมอยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปอ่าน ว่าการคุ้มครองรักษา ซึ่งกันและกันนะสอนยังไงนะผู้เจ้าทรงรับรองคำของ เมธกะ เมธกะเมธกถาลิกะเนี่ยว่าเป็นคำพูดที่ถูกต้องที่บอกอาจารย์ผมก็ดูแลคุ้มครองตัวผมอาจารย์ก็คุ้มครองดูแลตัวอาจารย์ เมื่อเราทำได้อย่างนี้แหละกิจกรรมงานทั้งหลายก็จะเกิดเป็นสิ่งที่ดีผมก็จะลงจากไม้มาแบบ สวัสดิภาพ อันนี้ใช้นิทานสอน <laughs> เรื่องบางอย่างก็นิทานสอนโยมนะอันนี้ก็เป็นนิทานที่พระเจ้าทรงสอนไว้ ก็วันนี้วันพระวันศีลขอเชิญชวนญาติโยมไปทำบุญให้ทานกัน ณที่วัดที่ใกล้ๆหรือถ้าไม่มี บางที่ก็ไม่มีเขาก็มีพระบิณฑบาตก็ใส่บาตร หรือไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรก็นั่งสมาธิ ทำให้คุ้มครองตัวเราได้ไหมคุ้มครองตัวเราทำยังไงไม่ใช่เอาบ้านเอาอะไรมาขัง พระเจ้าคุ้มครองตัวเราก็คือมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละชื่อว่าคุ้มครองตัวเอง และเราเป็นผู้รักตัวเองเป็นอย่างนี้ ขอโมทนาขอเจริญพร